สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการอัปโหลดสติกเกอร์ไลน์ผ่านแอป line sticker maker นะคะ ก่อนอื่นโหลดแอปมาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีไลน์ของเราได้เลย เมื่อเข้าแอปให้เลือกที่สติกเกอร์ด้านล่างซ้าย หลังจากนั้นให้เราใส่รายละเอียดของสติกเกอร์ได้เลยค่ะ ตั้งชื่อให้เรียบร้อย เสร็จแล้ว เราจะนำภาพที่บันทึกไว้มาอัปโหลดใส่ ให้กดตรงรูปบวก แล้วเลือกภาพของเราใส่ กดถัดไปเรื่อยๆ จนถึงคำว่า บันทึกค่ะ ทำไปจนครบตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อครบจำนวนแล้วจะสามารถกดยื่นคำขอจำหน่ายได้ หลังจากนั้นเลือกอีกรอบและเลือกรูปภาพที่จะใช้เป็นภาพปกหนึ่งภาพค่ะ ตรวจสอบรายละเอียดของสติกเกอร์ โอเคแล้วให้กดต่อไป อ่านข้อกำหนดของสติกเกอร์ด้วยนะคะ และเลือกติ๊กถูกเสร็จแล้วกดส่งคำขอ รอพิจารณาจากทางไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับภาพนิ่งจะรออนุมัติ 1-2 วันค่ะ เมื่ออนุมัติแล้วไลน์จะแจ้งมารอ 10-15 นาที ลิงก์ติ๊กเกอก็จะออนไลน์ สามารถซื้อและดาวน์โหลดได้ค่ะ ไม่มีวันหมดอายุนะคะ